เดี๋ยวไปเช็คแถวนี้ก่อน มีไหม มี <laughs> ไม่รู้ตัวอะไรละสิ ออกไปทางนู้น จะเอ๋ ไม่เนียน <laughs> ไม่มีความเนียนในชุด <laughs> อ๋อ ได้ไง วิ่งมาเสิร์ฟ แล้วตรงนี้ล่ะ เสียงมันได้เยอะด้วย นี่ไง มันเนียนแกะโทเทม คนที่ปั่นนี่ไม่รู้เลยว่าใคร อ๋อ รู้ละใคร <laughs> อ๋อ รู้ละใคร <laughs> เราเห็นเป็นตัวเลยลาล่า <laughs> เสียใจด้วย มาทางนี้ละ <laughs> ดึงหลังเลย ตรงนี้มี กัดแล้วก็กระทืบกลับไปโซนเครื่องนู้นต่อ ไม่เนียน <laughs> เราจะอ้อมมาตรงนี้ เครื่องได้เยอะอยู่นะ